สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ สวนส้มโอบ้านตาดตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่สวนประภาวิชญ์นะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกส้มโอ สวนประภาวิชญ์นะครับเขียนไว้ว่าสวนประภาวิชญ์ยินดีต้อนรับนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับ มื้อนี้ผมมาสวนโดยบังเอิญนะครับพี่น้องครับพอดีขี่มอเตอร์ไซค์เลาะเล่นมานะครับมาเห็นสวนส้มโอเพิ่น แต่กับบ่มีเจ้าของสวนอยู่นะครับก็เลยถือโอกาสโทรศัพท์หานะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ โทรศัพท์หาเบอร์นี่แหละครับโทรไปขออนุญาตเพิ่นนะครับว่า ผมมาสวนนะครับแต่ว่าบ่เห็นสวนนะครับสิขออนุญาตเข้าไปเก็บบรรยากาศขออนุญาต ถ่ายคลิปถ่ายภาพเพื่อที่สิเอาไปลงช่อง YouTube Sisaket Channel และก็เพจนะครับ Facebook Fanpage ศรีสะเกษไทยแลนด์ที่นี่ศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับเข้าไปเบิงสวนส้มโอนะครับสวนประภาวิชญ์ บ้านตาดตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปส้มกันครับ อ้าวเดี๋ยวมาส้มกันนะครับพี่น้องครับมาชมส้มโอกันนะครับสวนประภาวิชญ์นะครับพี่น้องครับ ส้มโอกับกำลัง งามนะครับพี่น้องครับกำลังหน่วยเริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มงามนะครับพี่น้องครับ มีหลายรุ่นนะครับพี่น้องครับในสวนเพิ่น เป็นรุ่นหน่วยน้อยๆก็มีรุ่นหน่วยเริ่มใหญ่แล้วก็มีนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้หน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวนี้เริ่มเริ่มที่สีใหญ่บางแล้วนะครับพี่น้องครับ อ้าวเดี๋ยวมาชมต้นนี้กันต่อครับพี่น้องครับ ต้นนี้โอ้หน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้องครับลูกใหญ่แล้วนะครับ นี่ ต้นนี้ลูกใหญ่ลูกงามนะครับน่าสิได้ผลผลิตก่อนนะครับน่าสิได้กินก่อนแล้วล่ะครับพี่น้อง น่าจะได้ส่งขายก่อนนะครับหน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ อ่าเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับนี่ โอ้พี่น้องหน่วยยางงามเลยครับ นี่ครับ ลูกอย่างงามเลย หน่วยงามครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับนี่โอ้นี่ นี่ครับหน่วยงามๆแล้วครับพี่น้องครับเบิ่ง ตัวนี้อยู่ข้างล่างนี่แห้งงามพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย หน่วยบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ สวนประภาวิชญ์นะครับพี่น้องครับ สวนส้มโอประภาวิชญ์ บ้านตาดตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ ของดีศรีสะเกษบ้านเฮาครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับหน่วยกำลังงามๆเลยนะครับพี่น้องครับ อีกไม่นานนะครับให้ผลผลิตนะครับ ครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ ต้นอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอ้ต้นนี้ก็หน่วยใหญ่แหละครับพี่น้องครับเบิ่งเอาด้วยครับ โอ้ตอนนี้ก็ นาซีให้ผลผลิตเร็วๆนี่แหละครับพี่น้องครับนาซีเก็บขายได้เร็วๆนี่แหละครับพี่น้องครับผู้ใด อยากนะครับอยากลองซิมส้มโออำเภอเมืองจันทร์นี่ก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมทายให้เบิ่ง เปิดหัวตอนแรกนะครับพี่น้องครับมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่นะครับสวนประภาวิชญ์ ผมบ่เห็นเจ้าของสวนเพิ่นแต่โทรหาเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นว่าเพิ่นติดภารกิจนะครับพี่น้อง ติดภารกิจก็เลยขออนุญาตเพิ่นบอกว่าขอทายในเด้อครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าตามสบายเลยนะครับเพิ่นว่า ฮะ นี่ครับต้นนี้ก็หน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับ อู้หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้อง สวนส้มโอประภาวิชญ์บ้านตาดตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้ต้นนี้ต้นน้อยๆก็มีหน่วยแหละครับพี่น้องครับนี่ ต้นเล็กนิดเดียวนะครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของสวนส้มโอสวนประภาวิชญ์บ้านตาดตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ